อืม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  อืมเอาเอาไหน เจ๊แจ๋ว ลูกไปแล้วกับพี่จี๊ดไปลูกไป นะนะนะ อืม ไปแลกตุ๊กตาไปแลกของเล่นให้เดี๋ยว ไอ้ไปไหนล่ะ ร่าเริงนี่ ใส่ตุดใส่ตุดใส่ตุด เบรก เออดิ คุณเจมส์ นั่นไม่ได้กับพี่จี๊ดมาเลย ไม่มีเพื่อนวัยเดียวกัน แม่ว่า จะไปรับไอ้ พี่น้องของเขาอะที่อยู่ที่กุฏิหลวงพ่ออะมาอยู่ด้วยเพราะเขามีกันสองพี่น้อง แต่พอว่าจะไปรับก็มานึกถึงที่หมอหมอที่เป็นผู้ดูแลเป็นผู้ผ่าตัดเจ้าบุญเต็มเนี่ยค่ะ มานี่ก่อนเร็ว แกบอกว่าผู้ช่วยของแกค่ะ เขา ถูกชะตาเจ้าบุญเต็ม เขาก็เลยอยากจะรับบุญเต็มไปอุปการะอะค่ะ เอ่อเขาดูแลดีนะคะผู้ช่วยของหมอเนี่ยค่ะ หมอที่ดูแลน้องบุญเต็มเนี่ยค่ะ เขาจะขอบุญเต็มไปเลี้ยง แม่ก็เลยแบบ ลังเลสองจิตสองใจว่าจะให้ดีไหม <laughs> ใจหนึ่งก็อยากเลี้ยงเอง ใจหนึ่งก็อยากให้ เอฟ ซี ว่ายังไงเอ่ย ให้ไปดีไหมหรือว่าเลี้ยงไว้เองดีกว่าโอ้เด็กหน้าเมียว <laughs> แต่พ่อเป็นเด็กที่ร่าเริงมากนะคะ แม่ก็ยังชั่งใจอยู่ไงตอนนี้ ตอนแรกคิดแหละว่าเออจะไปเอาพี่น้องของของ เขาเนี่ยมาอยู่ด้วยไงเพราะมันมันมันมีอยู่อยู่สองตัว <coughs> มันจะได้ไม่เหงา เพราะในบ้านมันไม่มีแมวรุ่นนี้ไง มันจะได้มีเพื่อนเล่น แต่พอ หมอเขาขอ เราก็สองจิตสองใจอะ ใช่อะเท่ซนซนมากเลย นู้นู้ไปเล่น ไปเล่นกับนู้ไปลูกไปเล่นกับจี๊ดไปลูกเล่นไหมเล่นกับจี๊ดไหม นู้เล่นกับพี่กะเพราไหมพี่กะเพรา พี่กะเพราเล่นกับน้องไหม นั่น น้องนี่ลูกน้อง โอ้ ไม่เอาไข่เลยกะเพราเนี่ย กะเพรานี่ไม่เอาไข่เลยนะกะเพราเนี่ย คุณใจกะเพราของยายนี่ไม่เอาไข่เลยเลยนี่ไอ้ลูกหนอนยายนี่ อืมไอ้หนอนนี่